ง่ายโตไวๆเด้อพี่พินเด้อเอาทองฮะ
โอ้ยหลานเสียบตาโอ้ยหลานเสียบ
เกะเอา นี่ไปตำไว้เกงแล้วเอานี่ไปย่าง คุยบึบ
เราก็ไม่เคยกินนะพวกเราก็ไม่เคยกิน
ไม่เคยกินเหมือนกันครั้งแรก
ฮะ
เอาแล้วเอาแล้ว FC
เออ พี่ทองครับพี่ทองครับพี่พินมาหาครับ ไม่ต้องร้องฮะ
อือ
ไปยืนคู่กับพี่ทองหน่อยสิ
ยืน บอกให้ไปยืนคู่กับพี่ทอง
เนาะกระปอมมีการบอกว่าไปยืนคู่กับพี่ทองหน่อยสิ
ตกใจไหมพี่พินตกใจไหมครับ
เดี๋ยวไปทางนู้นย้อนแสง
ทองถอยถอย
ดูค่ะดู องครักษ์นี้ ตั้งแต่มานะคะตั้งแต่มา
เดินตามน้องเดินตาม
เออ
ดู อีหลานฮอนแดด
ทอง เดี๋ยวพาเดี๋ยว เดี๋ยวพาไปกินลอดท้องพี่ทอง จะได้เลี้ยงง่ายๆโตไวๆเด้อพี่พินเด้อเอาทองฮะ
โอ้ยหลานเสียบตาโอ้ยหลานเสียบตา
โตไปให้ได้เป็นเจ้าคนนายคนเด้อเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่พินเด้อ เลี้ยงง่ายๆเด้อ สาธุบารมีคตสารบารมีพี่ทองคุ้มครองให้พี่พินเลี้ยงง่ายๆโตไวๆ อย่าดื้อเด้อโตไปเป็นเจ้าคนนายคนเด้อ มีชื่อมีเสียงเหมือนพี่ทองเด้อเหมือนพ่อทองเด้อ เด้อ จริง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  ไหนไหนไหนพี่ทองครับ ไหนพี่ทอง
อะตะเตงตะอลูไคหวาใช่ไหม
อะไรวะ อะไรวะ อะไรวะอะไรวะเดี๋ยวยังรอตรงนี้ก่อน
นี่
จริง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 
หลานเขาดูโอ้ย
โอ้ร้อนแดดแดดร้อนแดดร้อนแดดร้อนแดด
แดดซอง
อาทิตย์ร้อนแดดแล้ว
ไปลูกไปไหน
ไม่กล้าอุ้มหลานค่ะไม่กล้าอุ้มหลานกำลังกล้าอุ้ม
เฮ้ยอ่าฮะ ลองชูบนชู อ่า เป็นไงครับ เป็นไงครับพี่พินโตไปจะมาเป็นควานช้างบ่
โอ้พี่ทองบอกว่าใช่
โอ้โห
ตกใจหมดเลยเห็นไหม
ใช่ใช่ ไม่ตกกระใจไม่ตกกระใจเวลาอย่างนี้ไม่ลงเลยเงียบกิ๊บ
ชอบชอบชอบ
สงสัยชอบแน่นอน
พี่พินชอบอยากเลี้ยงช้างแล้วน้องพินเนาะ
เออ
อยากเลี้ยงช้างแล้วครับ
หรือทองมองน้อง
ดู
อยากเลี้ยงช้างแล้วครับอยากเลี้ยงช้างแล้วครับหนูอยากเลี้ยงช้างแล้วครับ
ขโมง เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้มีทางนี้แดดส่องแดดส่อง
ไปแล้วแดดส่องแดดส่อง
ทองไม่ต้องร้องเดี๋ยว หลานตกใจหลานตกใจไม่ต้องหยุด แน่แน่
แน่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แน่
เอาอีกแล้ว
หยุด
เพราะว่าร้องทั้งวันร้องทั้งวันวันนี้พี่ทองร้องทั้งวัน
พี่พินบอกหยุดร้องแล้วหนูจะเป็นเด็กดีแล้วหนูจะไม่ดื้อหนูจะ
หนูจะเป็นควานช้างแล้วใช่ไหม
เป็นฟันช้างแล้วให้กระป๋อมไปเลี้ยงวัวแล้วเอาพินนะให้กระป๋อมไปเลี้ยงวัวแล้ว
ถ่ายรูปอะไรหรอก หน้าไม่อยู่เฉยๆเลย ไปถ่ายใหม่สิ
เนี่ย ตากับหลานเขาเหมือนกันเลยนะ FC บอกว่าเขาเหมือนพ่อเขาดูจริงๆ ดูสิ ตาน่ะถอดหมวกดูสิ ตาน่ะ
ทอง
เต็มหน้าเลย
ตาน่ะถอดหมวกออกดูสิ
ยกงวง
ยกงวง ทองบนสูง เอา
เอา ร้องแล้ว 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 ร้องแล้ว
โอ้ พี่พินเป็นไง ฮะ เห็นพี่ทองไหมหนู
ใช้กระปอมได้ตอนร้องไห้เหรอ ไหน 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 หันมาดูใหม่สิ ไหน ไหน ดูหน้าร้อง อือ ทำไมเหมือนตาจังเลย นู่น อือ เวลาอย่างนี้เราไม่ร้องนะ เวลาพี่ทองร้องอย่างนี้ไม่
ห้ามร้อง เฉย พี่พินห้ามร้อง ห้ามร้องนะครับ เอ้ย อยาก อ่ะ ถีบปากยายเลย อ่ะ ถีบเลย <laughs> ถีบเลย อ่ะ ถีบเลย ยาย ยาย ยาย
ดู ดู ดูลูกน้อง ดูลูกน้อง
ไป
ดูลูกน้อง
ไปหาดาวเรืองหน่อย ไปหาดาวเรืองหน่อย ดูลูกน้องค่ะ หาดาวเรืองหน่อย
สมุนเขานี่ไม่หนีห่างเลย ว่าไปไหนก็เดินตาม บอกว่าถ้าพี่พินกลับบ้านแล้วจะเดินตามใคร
เออ เออ เออ
จะมีใครให้เดินตามไหม
อยู่ดี
ว่าเวลานอนเฝ้าเปลก็ไปนอนเฝ้า
อะเดเด
ไปนอนอยู่ใต้เปล
อะเดเด อะเดเด
ไม่หนีห่างเลย
ดาวเรือง โอ้ อภิพินร้อน อภิพินร้อนจ้า เออ เออ เออ
อ่ะ ร้อนแดดจังเลย อ่ะ ร้อนแดดจังเลย
เออ เออ เออ
อ่ะ บ้านตานี่เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ร้อนนี่
เออ เออ ไหนดาวเรือง กวัก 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 กวักสวยๆ กวักสวยๆ กวักก่อน ส่ายหัวด้วย ส่ายหัวดี
ๆ นู่น นู่น
ส่ายหัวดีๆ กวักดี เอ้ย ดาวเรือง เอ้ย กวักดี เอ้ย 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 กวัก กวักดีๆ ส่ายหัวด้วย ส่ายหัว เอ้ย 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 ดาวเรืองโมโหแล้ว ดาวเรืองทำแล้วไม่พอใจเลย ไม่พอใจเลย
อย่ามาสั่งนะ ไม่เอาอะไรให้ฉันกิน
พอใจเลยนะ พี่พินมองหาใครวะ มองหาใครวะ
ไม่ต้องมาสั่งนะ
พอแล้ว พอแล้ว โอ้ย ตาจะไปทำความสะอาดก่อน
ไหนดูซิ ดูไหม
อ่ะ พี่พินไปทำความสะอาดให้ตาหน่อยไป ไป ทำความสะอาดให้ตาหน่อยไป วิ่งเลยไป วิ่งเลยไป
ตาอยากได้ให้หลานไปทำความสะอาดแล้วทีนี้เอา
พินให้ทำความสะอาดให้ตาหน่อยไป
ดู หันมา หันมา
ให้พี่ทอง
หันมาไหม
เอ้ย ยัง
ดูอยู่ ยังมองช้างอยู่ ยังสนใจดาวเรืองอยู่ ไปสนใจดาวเรืองอยู่ค่ะ FC ไม่ ไอ้นี่นะ
นี่
ดูเขามอง ดูเขามอง ฝั่งนี้มืดจังเลย หันมาฝั่งนี้ไม่ได้
โอ้ย
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ดาวเรืองมา มา เดินมา มา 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 เดินมา เดินมา
เอาแล้ว เอาแล้ว สั่งแล้ว
เดินมา
สั่งแล้ว
เดิน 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 เดิน
อี หันหน้ามานี่
ฮะ เดินนี่ นี่ เออ ฮะ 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 หยุด
ไม่กลัวอะไรเลย ฮะ
พอแล้วอย่ามาแล้ว เปลี่ยนมือใหม่แล้วเปลี่ยนมือแล้วเปลี่ยนมือใหม่แล้วไอ้เจ้วันนี้มันอยู่ดีแต่ว่า สงสัยไม่อยากกลับบ้านแล้ว
มันรู้ไม่มันรู้มือแล้ว
สงสัยไม่อยากกลับบ้านแล้ว
วันนี้มันอยู่กับค่อยทั้งวันเลยเนี่ย
เออ
ไม่อยากกลับบ้านแล้ว
ตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยหน่อยนั่งเฝ้าทั้งวันเลย
อ่ะ จากดูพี่พินแล้วมาดู ไอ้ตัวแสบของเรา <laughs> กินอะไรครับไอ้ตัวแสบของเรา
โชว์ดิ
ฮะ
มันปู มันปู
ฮะกินดูสิ
แซ่บๆจอยต้องยกนี่โชว์ ปุ่นอ่ะ โอ้ไม่ได้กินซะดอก
โอ้นี่มันปูย่างมันปูย่างแกะเอา นี่ไปตำไว้เกงแล้วเอาอันนี้ไปย่างใช่ไหม
จะอร่อย
ไหนกินคำโตๆเลยดิจอย
จำเหยียบแซ่บๆเหยียบ
อร่อยนะเพราะว่าบ้านเรามันไม่ค่อยมันอย่างนี้เนาะ
บอกคำโตๆได้แค่นั้นนี่เท่ากำปั้นนี่นะยัดทีเดียวให้มัน
บ้านเราไม่มันเลงดิ
จอยกินให้นางด้วยงั้นป้อนพ่อ เนาะมา
กำลังอิ่ม
ก็ไปกินข้าวนอกบ้านมา
กิน
กินข้าวนอกบ้านอร่อยมาก
เห็นว่าอยู่ไหนให้เงินติดตัวไปนิดเดียวไปถึงไกลๆเลยเหรอ อืม
FC เคยกินไหม FC เคยกินไหมดู จ้ำบึบ คุยบึบ
เพราะเราก็ไม่เคยกินนะพวกเราก็ไม่เคยกิน
ไม่เคยกินเหมือนกันครั้งแรก
ฮะ เป็นยังไงทีนี้อร่อยไหม
พวกเรามีแต่เอาไว้เกงเนาะ
อร่อย
ฮะ
อร่อยค่ะ
อร่อยโอ้ยนี่แหละทำอะไรโอ้ยมีติกินอีก
เค็มไปนิดนึง
เอ้ยของบ่คือเอ้ยของไม่คือติกินอีกนะครับ FC
ดูใจด้านจะมากินได้หรือได้แล้วนี่นะ
มันปูมันปู ไม่ใช่ มันกระปอมนะมันปู กระปอมก็มีมันกัน อาเจอาเจอภิพินจะกลับบ้านแล้วอาเจดูยายเซ็ตยายร้องไห้ตามเองแท้พินเอ้ยยายหน่อยร้องไห้ตามเองแน่ๆเลยพินเอ้ย
ไม่ร้องเนาะพี่พินเนาะ
ยายร้องไห้ตามแน่ๆเลยทำไงวะ ทำไงยะนู่นน่ะเพาะสตาร์ทรถแล้วสตาร์ทรถแล้วอภินเอ้ยยายจะร้องแล้วนู่นยายน้ำตาจะไหลแล้วเอ้ย
ง่วงนอนเพราะว่าตื่นนอนตื่นนานแล้ว
วันนี้ยายหน่อยบอกว่าไม่งอแง
ใช่ไม่งอแงไม่ร้อง
รู้ว่าจะกลับบ้านแล้วจะหนีจากยายแล้วเลยไม่งอแงเลย
เพราะว่าทุกวันจับไม่ได้เลย
ทุกวันจับไม่ได้ วันนี้ไม่งอแงเลยครับ เอ๊ะเอ๊ะเออเมื่อไหร่จะมาหายายหน่อยเองอีกวะ ดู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 
มันง่วงนอนเลยเนี่ย มันง่วงนอน
ดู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 ไปทำหลานดูดูดูโอ้ย
อ่ะให้ตาหอมก่อนให้ตาหอมก่อน
บ้าบ้าบ้าหอมดอก
เนี่ย
เนาะพินเนาะเดี๋ยวให้มันโตก่อนค่อยหอมเนาะ
เนี่ยตาก็ไม่กล้าอุ้ม
โอ้ยมันจะหลุดมือดอก เนาะพิน จะหลุดมือไปไปเขาจะไปแล้ว
ไม่อยากนอนไม่อยากนอน ไม่อยากให้นอนดูอยากนั่ง อ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ไปไป บ๊ายบาย อย่าดื้อเด้อพินได้ลอดท้องพ่อทองแล้วพี่พินได้ลอดท้องพ่อทองแล้ว
เนี่ย
หยุดดื้อแล้วหยุดดื้อแล้วหยุดดื้อแล้วหยุดงอแงแล้วเออ
เขาเห็นข้างหลัง
เขาเห็นเขารู้แล้วพี่หน่อยปัดให้แล้ว
ล็อก
พ่อรู้แล้ว
เอ้ย เอ้ย ไปแล้ว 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 ไอ้ ไปแล้ว นู่น ไปแล้ว กลับไปบ้านแล้ว เออ
จ้า ครับ ไป
ไปแล้วครับ
ไม่ได้เลยนะ
เฮ้ย
ไปดูคนข้างหลังดูสินะ ไปดูข้างในดูสิ มุดเข้าไป
ดู รถมีอะไรเยอะแยะ อ่ะ โอ้ย ดูครับ เอา <laughs> มีเปล เปล เปลพี่พิน ฮะ โอ้
แขนมาถึง
ไปแล้วครับ พี่พินไปแล้ว บ๊ายบาย นู่น เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้ว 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 เสร็จธุระแล้ว นี่ เสร็จธุระแล้ว หนีจากยายหน่อยแล้ว ไหมยายหน่อย ยายหน่อยฮ้องไห้แล้วบ่ ฮะ ไปแล้ว ดูยายหน่อย โอ้ย ยายหน่อยฮ้องไห้ <laughs> ยายหน่อยร้องไห้แล้ว โอ้ย ใจเย็นยายหน่อย ใจเย็น <laughs> ใจเย็นยายหน่อย ใจเย็น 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 อย่าร้องยายหน่อย อย่าร้อง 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 เดี๋ยวก็หลานก็มาใหม่ดอก นี่เอาพี่พันล้านเราไปเข็นฟางให้วัวนะฮะ เสร็จแล้ว 3 วัน 4 วัน เสร็จแล้วนะครับ ผมกลับมา นี่ก็พาพี่พินกลับบ้านแล้ว เอาไปเลยดิ เออ อ่ะ สำหรับคลิปวันนี้ก็คงจะขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยครับ รักพี่ทอง รักน้องดาวเรืองน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ ฝากพี่ทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปวันหน้า สำหรับคลิปวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายดาวเรือง บ๊ายบาย เออ บอกง่ายแท้ บอกง่ายแท้